สวัสดีครับ ผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน เรากลับมาพบกันเป็นคลิปที่3นะครับ ซึ่งก็ ครบตามกระบวนการพอดี ตอนคลิปแรกนี่เราพบกันตอนที่เริ่มมีการจัดการเรียนการสอน คลิปที่2เป็นการแจ้งการดำเนินการ ในระหว่างการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ และสัปดาห์นี้ซึ่งโรงเรียนของเราได้เสร็จสิ้นการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่1นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ ท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง ในการ ให้การดูแลบุตรหลานในการเข้าเรียน แบบออนไลน์ ซึ่งทางโรงเรียนได้ จัดให้มีขึ้นนะครับ เพื่อ เป็นการเติมเต็มสำหรับการเรียนการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์ ไม่ปกตินะครับ ทางโรงเรียนทราบดีว่าในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นั้น ก็จะไปกระทบนะครับทำให้เกิดความไม่สะดวกหลายๆประการกับผู้ปกครอง ไหนจะต้องผู้ปกครอง จะต้องมีเวลามาอยู่ดูแลนักเรียนนะครับ ให้ ได้เรียนกันอย่างเต็มที่นะครับ หลายๆท่านอาจจะต้องไปจัดหาหรือแม้กระทั่งไปหยิบไปยืมอุปกรณ์นะครับ แต่ก็ ด้วยความที่ท่านก็เห็นความสำคัญของการจัดการศึกษานะครับ เรื่องของการที่จะต้องเคี่ยวเข็นลูกหลานให้ส่งงานนะครับทำงานส่งครูก็เป็นภาระที่ หนักหน่วงยิ่งไม่แพ้กันนะครับ แต่ก็ถือได้ว่ามาถึงบัดนี้ เวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ทั้งทางโรงเรียนแล้วก็ทางบ้านทางผู้ปกครองนักเรียนแม้กระทั่งผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ เราก็ได้ช่วยกันตรงนี้เพื่อให้การเรียนการสอนของลูกหลานของเรา แล้วก็การดำเนินการจัดการศึกษาของทางโรงเรียน ดำเนินไปได้นะครับ ฝ่าวิกฤตมาได้ช่วงหนึ่งนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับ ในภาคเรียนที่2นั้นจะมีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรนะครับ อันนี้ ทางโรงเรียนค่อยจะแจ้งให้ทราบนะครับ เมื่อมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ โรงเรียนของเรานั้นอย่างที่ผมเรียนได้ว่าสังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มีต้นสังกัดก็คือเทศบาลตำบลกาญจนดิษฐ์นะครับ การจะดำเนินการอย่างไรก็ต้อง รอความชัดเจนนะครับรอคำสั่งจากทางต้นสังกัดนะครับซึ่งทางโรงเรียนก็จะได้แจ้งให้ทราบได้แจ้งให้ผู้ปกครองทราบทางกลุ่มไลน์ห้องเรียนนะครับเป็นระยะระยะไปนะครับ สำหรับการจัดการศึกษาในภาคเรียนที่1นะครับที่ผ่านมา ก็ต้องขอแจ้งผู้ปกครองเพิ่มเติมอีกนะครับว่า ผมเองได้รับรายงานจากครูผู้สอนในแต่ละรายวิชาว่า ยังมีนักเรียนอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่มากนะครับที่ยังส่งงานไม่ครบนะครับหรือว่าบางส่วนก็อาจจะยังไม่ได้ส่งงานเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าจะต้องให้ความสำคัญนิดหนึ่งเนื่องจากว่าการส่งใบงานของนักเรียนนั้น ทางโรงเรียนก็จะได้เอามาแนบเป็นหลักฐานประกอบการเข้าเรียน ของนักเรียนนะครับเนื่องจากโรงเรียนมีการจ่ายเงินค่าอาหารกลางวันให้กับนักเรียนในขณะที่มีการเรียนออนไลน์นะครับ หลักฐานอีกอย่างหนึ่งของการเข้าเรียนที่เป็นการแสดงว่านักเรียนเข้าเรียนก็คือการส่งงานนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนคนใดที่ยังไม่ส่งงานนะครับหรือส่งงานคุณครูยังไม่ครบถ้วน นะครับหรือเท่าที่ตามที่คุณครูแต่ละวิชาเขาได้กำหนดให้ส่ง ก็ขอให้ผู้ปกครองได้เร่งรัดนิดหนึ่งนะครับส่งงานให้กับคุณครู พอหมดภาคเรียนที่1ก็จะมีการ รวมคะแนนมีการวัดผลประเมินผลแล้วก็แจ้งผลการเรียนของเรียนให้กับผู้ปกครองทราบนะครับอย่างที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการมาในช่วงสถานการณ์ปกตินะครับ สำหรับการดำเนินการของทางโรงเรียนนะครับย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่1ตุลาคมนะครับ2563เป็นต้นมา ก็คือในช่วงของปีงบประมาณพ.ศ. 2564 นะครับทางโรงเรียนก็ได้มีการดำเนินการจัดการศึกษาตามแผนพัฒนาการศึกษา นะครับซึ่งรายละเอียดในการดำเนินการนั้น ทางโรงเรียนก็ได้แจ้งรายละเอียดไปกับ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับซึ่ง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นก็จะประกอบไปด้วยคณะกรรมการซึ่งเป็นตัวแทนจากหลายๆฝ่ายนะครับทั้งตัวแทนผู้ปกครองตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนองค์กรศาสนาผู้แทนครูนะครับแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆก็คิดว่าทางคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้รับข้อมูลตัวนี้ไปแล้วนะครับท่านสามารถที่จะสอบถาม การดำเนินการสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆไปได้นะครับเนื่องจาก เป็นความจำเป็นที่ทางโรงเรียนจะต้องแก้ปัญหานะครับเนื่องจากเราไม่สามารถประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียนเหมือนกับช่วงสถานการณ์ปกติได้นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าผู้ปกครอง ยังมีข้อสงสัยนะครับ หรือท่านได้ติดใจ สนใจในการดำเนินการในประเด็นไหนอย่างไรนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามพูดคุยนะครับ กับทางโรงเรียนโดยเฉพาะกับผมเองนะครับ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนได้ ตลอดเวลานะครับ ที่เป็นวันราชการ และก็ถ้าผม นั่งปฏิบัติงานอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ยึดถือรูปแบบการปฏิบัติงานที่เน้นเรื่องของธรรมาภิบาล ตามความตั้งใจนะครับ ที่ผมได้เข้ามาดำรงตำแหน่งนะครับ ตามที่ได้กล่าวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็แขกที่มาต้อนรับในวันที่ผมเข้ามารับตำแหน่งนะครับผม ครับท้ายที่สุดนะครับ ผมอยากเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าก็สถานการณ์ในบ้านเรานะครับ ตอนนี้ ก็ต้อง พูดได้เต็มปากเต็มคำว่า ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ แล้วก็ ทุกวันนี้นะครับ จำนวนของผู้ติดเชื้อก็ยังคงทรงๆนะครับ แล้วก็ ดูเหมือนว่าจะกลับมาระบาดในจำนวนที่เพิ่มขึ้น ก็ยังถือว่าเป็นความจำเป็นและก็ความสำคัญที่เรายังจะต้องช่วยกันเฝ้าระวังรักษา นะครับ ทุกวันนี้โดยการดำเนินการของทางเทศบาลตำบลกาญจนดิษฐ์นะครับ ซึ่งได้ มีการเตรียมการนะครับ มีการ กำหนดให้มีศูนย์พักคอย มีศูนย์ เฝ้าระวังนะครับ ที่ต้องดูแลกลุ่มเสี่ยงหรือผู้ที่ติดเชื้อนะครับ ซึ่งทางพนักงานเทศบาลทุกกองทุกฝ่าย รวมถึงพนักงานครูเราด้วยนะครับ ก็มีส่วนร่วมในการที่จะไปช่วยกันดูแลนะครับ ณ จุดนั้น เป็นการ เฝ้าระวัง เป็นการให้ความร่วมมือในฐานะที่เป็น คนของท้องถิ่น ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของโรงเรียนเองผมเองก็ต้องขอความร่วมมือไปยังผู้ปกครองนะครับว่า ยังไงช่วยกันดูแลตัวเองก่อนนะครับ อันดับแรกแล้วก็ให้การดูแลคนใกล้ชิดใกล้ตัวคนรอบข้าง ให้ช่วยกันเฝ้าระวังนะครับ เพื่อที่ ในท้องที่ท้องถิ่นของเรา จะมียอดจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลง แล้วก็ เข้าสู่สถานการณ์ที่เราเรียกว่าคลี่คลายนะครับ เพื่อที่เราจะได้ดำเนินการจัดการศึกษา และก็ดำเนินการในด้านอื่นๆ ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ครับสำหรับในภาคเรียนที่1นะครับ เราก็คงจะจบคลิปกันแค่ คลิปที่3แค่นี้นะครับถือว่าเป็นการรายงาน แล้วก็สรุปผลการจัดการศึกษาในปีการศึกษาที่ผ่านมา ก่อนเปิดภาคเรียนที่2นะครับ ถ้ามีความเคลื่อนไหวความชัดเจนประการใดเกี่ยวกับการจัดการศึกษาในภาคเรียนที่2ผมก็คงจะต้องกลับมาแจ้ง ให้กับท่านในรูปแบบของคลิปแบบนี้อีกครั้งที่4หรือ EP 4นะครับสำหรับครั้งที่3นะครับคลิปที่3ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ